อิสานบ้านดงบังครับ มาแล้วครับ วันนี้ก็ มาชมสวนบักพริก เพิ่งเริ่ม ทำแปลงปลูกใหม่ ฤดูกาลใหม่ เพิ่งเริ่มต้นก็เลยมา ชมจักหน่อยว่าโอ้มันเฮ็ดยากลำบากส่ำใด แปลงบักพริกเงินแสนเพิ่นนี่ มันสิได้อีหลีบ่ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไป ตอนนี้เป็น ช่วงเริ่มต้น เนี่ยกางมุ้ง อย่างดี เรียบร้อย เราก็ได้ทำการ กำลังลง กล้าต้นบักพริกอยู่ กางมุ้งกันแมลง ต่อไปโอ้สวนใหญ่สวนนี่ สวนใหญ่ แล้วขอเขาไปชมปาก ประตูทางเขาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเริ่มปลูกเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ห้ามเขาเพราะว่า พ่อ บักพริกเพิ่น งามต้นใหญ่แล้วเพิ่นสิบ่ให้เขา เพราะว่าป้องกันเชื้อรา เชื้อโรคเพิ่นสิบ่ให้เข้ามามันน่ะไปชมในแปลงเนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มต้นมาปลูกมาลง โอ้เจ้าของกำลังปลูก บักพริกอยู่ ไอ้ส่วนนี้ก็ เพิ่นปลูกนี่เป็น ตัวผู้ ได้ลงไว้ก่อน โอ้เจ้าของเพิ่น แต่ว่าขออนุญาตเพิ่นไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ ว่าได้ขอเขามาถ่าย ชมสวนจักหน่อย ว่าท่าน เจ้าของสวนนี้เพิ่นเฮ็ดหลายอย่าง เทิงบักพริกเทิง บักแตงช่วงนี้ ก็มี สวนนี้โอ้ใหญ่ สวนใหญ่อยู่ พูดน่ะ จิโด แต่ละแปลงละแปลงเนี่ย พูดน่ะ จักพันต้นจักพันต้น
ประมาณ
7,800 7,800 ต้น ประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่า ตอนนี้กำลังลงเบี้ยบักพริกใหม่ โอ้ยเบี้ยพริกหันแต่มา ทางบริษัทเพิ่นส่งมาให้ ปลูกว่าซั่นต่อไป รีดเอาเมล็ด แปลงซุมเนี่ย บักพริก ซุมเนี่ย คัดสายพันธุ์มันไป ผสมเกสรจากปลูกแล้วก็พอเป็นหน่วยแล้วก็ต้องมาผสมเกสร ช่วงผสมเกสรก็ต้องหาคนงาน ให้พอนั่นไปให้พอเพียง ล้อมไว้เบิดเลยอย่างดีนี่ ต่อไปคันบักพริกงามบักพริกนั่นขึ้นมาแล้วก็เป็นหน่วยเป็นหยังแล้วเพิ่นสิ ส่วนมากเพิ่นก็สิบ่ให้คนเข้ามา เพราะว่า ป้องกันเชื้อ โรคเชื้อราป้องกันแมลง กางมุ้งเสา สวนนี้เฮ็ดสวนใหญ่ปีนี้เฮ็ดใหญ่เพิ่นว่าแต่ละปีมาก็เฮ็ดใหญ่พอสมควรแต่ว่าบ่ได้ ผลผลิตบ่ได้ตามที่ ต้องการ เพราะว่า บักพริก แต่ว่ารีดเอาเมล็ดมันนี่ถ้าว่ามันเมล็ดดี เมล็ดหลาย เป็นตัวเงินมากก็ คุ้มค่าแรงที่ลงทุนไปเพราะว่าเป็นพืชระยะสั้นมันเถาะ ประมาณ 2-3 เดือนก็เห็นเงินแล้วเพิ่นว่า ปลูกหลายใหญ่สวนนี่ ปลูกห่างกันก็อยู่ประมาณ 2 ฟุต ต่อต้น โอ้แปลงใหญ่แปลงยาว 7,800ตีว่า 8,000 ซะไป 8,000 ต้น เอากระดาษห่อพุ่นแล้ว โคนมันไว้อย่างดี แต่ละต้นละต้น พิถีพิถันมันไปเพราะว่าคัดสายพันธุ์ คัดเมล็ดพันธุ์ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอย่างดีป้องกันแมลงอย่างดี กางมุ้ง หมายว่ามุ้งนี่เป็นมุ้งแบบมุ้งขาวตาทีนี่ บ่สามารถ เข้ามาได้เลยล่ะพวกแมลงนี่ หนาเป็นพิเศษ ใกล้สิแล้วล่ะบ่ โอ้ยังบ่หลายดอกพุ่น ลากสายหดเอาหรือว่าใส่ระบบน้ำ ลากสายหดเอาบ่ เพิ่นลากสายหดเอาเพิ่นบ่วางระบบน้ำหยดสวนนี่ เพิ่นว่าลากสายเอาก็พอได้อยู่ว่าพอน้ำ
3-4 มื้อละ
เออ
ปกติสิบ่แม่นพริกสิเป็นไอ้งานบักเขือเทศแหม
อ๋อ
บัดนี้เขาเปลี่ยนงานไง
อ๋อ
เปลี่ยนแบบกระทันหันนำได้ตัวนี้
อ๋อ ที่แรกว่าบักเขือเทศ อ๋อ อันนี้เลยมาเปลี่ยนงานมาเป็นบักพริกบาดเนี่ย ออกจาก อ๋ออันฟังพุ่นสิใส่บักเขือเทศ
บ่แล้วบัดนี้เปลี่ยนแล้วก็สิว่าง
อ๋อ อ๋อเริ่มต้นเพิ่นว่า ทาง บริษัทเพิ่นว่าจะให้ลง มะเขือเทศว่าซั่น เตรียมแปลงไว้อย่างดีวันนี้มาเปลี่ยนแปลงกะทันหันให้ปลูกพริกบัดนี้ ปลูกพริก ปลูกพริกก็ดีคือกัน มะเขือเทศก็ดี ขอให้ได้เม็ดดีๆ เม็ดดีๆตรงๆซั่นไปน้ำหนักดีๆจังซี่ก็ถือว่าคุ้มค่า อันนี้เพิ่นมาให้เท่าใดโลละ
400เท่าใดนี่ได้
หมื่น เพิ่นว่า ราคาประกันกิโลหนึ่ง 4,800 เม็ดมัน 4,800 4,900 ไปประมาณนี้ ถ้าเป็นเม็ดดีๆก็ โอ้เห็นเงินแสนอยู่ดอก เพราะว่าปลูกหลายหลายอยู่หลายแปลง กางมุ้งอย่างดีโอ้ส่วนสิกางมุ้งแล้วนี่ก็บ่เป็นธรรมดานี่พู้นน่ะ
หักคะแนนอย่างเดียวก็ซุ่มมาอ้าย
เออ
แต่เฮ็ดไปนี่จะถือพิษเป็นทั้งคนใหม่เตรียมหักอย่างเดียว หักทีละ5,000
เออ
ว่าโธ่ว่า
เออ เบิกอย่างเดียวแม่นบ่
เออหักไว้เซ็นสัญญาฝึกเขาสิ
เอ้ย เบิกล่วงหน้าอาทิตย์ละ 5,000
บ่
ฮะ
โดนหักถ้าเขาเห็นหยังผิดในโรงใน
อ๋อหักเลยเขาหัก
อ้ายสิมาไล่นี่ไม่ได้คนนอก ต้องมาได้ถ้านางอนุญาตคือใส่สูทเต็มของเขา
โอเค
ใส่ผ้าเยี่ยมผ้า
นี่ละเพิ่นว่าต่อไปนี่สิบ่สามารถเข้ามาในแปลงเพิ่นได้เลยนี่คือใหม่ๆได้ขออนุญาตเพิ่นไว้ก่อนแล้ว เตรียมแปลงว่าจะให้เข้ามาต่อไปบักพริกมันติดแล้วจังหยังนี่เขาจะบ่ให้เข้ามาเลยภายในบริเวณ แปลงเกษตรนี่วันต่อไป เขาห้ามเด็ดขาด ขอบคุณพี่น้อง
ตอนนี้มีแต่คนขี่รถ
ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ได้ นั่งเขาไม่น่ะ
เดี๋ยวก็ต่อไปก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่า เพิ่นได้ผลผลิตดีบ่หรือจั่งใด เมื่อเก็บผลผลิตแล้วคลิปนี้ไปแล้วครับ